สีป่าที่ตัวว่ามันว่ายมาเนี่ยเราเนี่ย โดนแล้วสิโอ้โหโดน โอ้โห
เห็นไหมในกล้องเห็นไหมวะ
<laughs> สิ สิ โอ้โห โอ้ มันว่ายมาเกี่ยวปลาตัวที่มันป่วยเลยอะนี่ โอ้โห ปลาในหนังปลาในหนัง โอ้ปลามันป่วยนะครับผมถึงว่าแล้วมันว่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดเบ็ดออนอยู่เลย เออเออปลามันป่วย เอ้า โดนเฉยเลยครับ <laughs> คนละตัวกัน